อันนี้คือท่อน่าจะทั้งหมดเนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูครับคลิปนี้มีท่อแจกด้วยนะทุกคนแค่ออกค่าส่งนะทุกคนท่อเดิม คลิปนี้เนี่ยก็จะมาเหมือนว่าตอบคอมเมนต์คนดูเนาะคล้ายๆว่าใน
หยิบ
TikTok อะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่าเราจะมาทำแบบว่าเป็นคอนเทนต์ละกันก็สำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าก็ขอบคุณนะผมที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปแล้วก็คนที่แบบว่าคอมเมนต์มาว่าพี่มีท่อกี่ใบแบบว่าทั้งบ้านเอาทั้งบ้านเลยพี่มีท่อกี่ใบนะผมวันนี้ผมจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะผมว่าผมมีกี่ใบเกือบจะหมดอันนี้คือเรารีวิวแค่พวก125เนาะ
อ่า โอ้ ใช่ครับ
แล้วก็มีดีมมี110นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีก ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คือ
ใช่ครับ
คลิปนี้มีท่อแจกด้วยนะทุกคนแค่ออกค่าส่งนะทุกคนอ่ะนี่ ก็จะเป็นท่อดีม ท่อเดิมดีมแต่ว่า เราไปผ่าย่นคืออันนี้คือเราไม่ได้ทำเองนะ
ครับ
อันนี้คือจะเป็นท่อเดิมแบบเดิมศูนย์เลยเดิมโรงงานน่ะเนี่ย
โอ้
อันนี้คือแจกฟรีๆเพียงแค่ คุณตอบคำถามถูกนะทุกคนคือผมอยากจะถามว่าอันนี้คือสำหรับคนที่ติดตามผมจริงๆจะรู้นะผมผมจะถาม ว่า110ผมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยใส่โช้คอะไรความสูงเท่าไหร่แล้วก็สั่งจากไหนเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันอันนี้คือง่ายมากนะทุกคนคือคุณจะเอาไปขายต่อก็ได้นะทุกคนหรือว่า
อ่า
จะเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าได้ไปฟรีๆก็ออกแค่ค่าส่งนะครับผมอันนี้คือถ้าผมเอาไปขายเนี่ยผมก็ขายได้นะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่แต่หลักร้อยได้แน่นอนคือแบบว่าเราไม่ได้ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเก็บไว้เอ้ยมันก็น่าจะรกเนาะ
ใช่ครับ
ก็อยากแจกนะทุกคนเสียงเนี่ยก็จะ มันจะคล้ายๆแบบกึ่งเนาะกึ่งแบบกึ่งหมกกึ่งเปิดอะทุกคนใครอยากได้ก็คอมเมนต์กันมานะผมแล้วก็
ใช่
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูท่อทั้งหมดที่เป็นของ110และ125เนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นใบแรกเดี๋ยวผมเอาให้ดูกันเลยอันนี้คือใบแรกนะทุกคนใบแรกผมหยิบมาก็จะเป็น Pro Speed อันนี้คือจะเป็น Pro Speed
โอ้
เราเคยรีวิวไปแล้ว
ครับ
สำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบว่าท่อแบบเสียงแบบหมกๆทุ้มๆหรือว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบท่อลั่นและอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าจะใส่ก็จะเป็นทรงเดิมของ110 นี่เป็นไง
อ่า อืม สวยจัด
Pro Speed
ดำด้าน
ก็จะประมาณนี้นะผมติดแบรนด์อันนี้ก็จะอยู่ประมาณราคาประมาณหลักร้อยนะไม่ถึง 1,000 นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ก็หาเลยนะผมอันนี้คือผมโปรโมทให้ฟรีๆไม่คิดอะไรเลยนะผมหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนอะไรก็ส่งมาได้นะทุกคน คือจะรีวิวให้ฟรีเลย
โอเค
จะรีวิวให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าชิ้นเล็กๆน้อยๆ
ครับ
จะเป็นน็อตหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็สามารถส่งมาได้นะครับผม แล้วก็ ไปต่อไปเราหยิบมาก็น่าจะเห็นแบรนด์แล้วนะครับผม นี่แบรนด์เขาจะเป็นอะไรวะ
เจมส์เลซิ่ง
ไอเจมอีกแล้ว เจมต้องไม่สุด อันนี้ก็จะเป็น ท่อย่น
โอ้
ท่อย่นนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทรงย่นทรงเชงอะไรเขานั่นแหละ
ใช่
ก็จะเป็นแบบดำเงาเนาะมันจะไม่เชิงด้านนะทุกคนมันจะเป็นเงาเงานิดนึงอะสีเขาอะ
ใช่ โอ
เนี่ย
้
อันนี้จะเป็นเพจ สีเหลืองล่าสุดเห็นแบบทำแบรนด์ใหม่แล้วนะเฮ้ยไม่ใช่แบรนด์ล่าสุดเห็นแบบว่าทำโลโก้ใหม่แล้วโคตรสวยเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นท่อย่น
โล เอ
คุยไอติม อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทรงย่นเชงนะ
ทรงย่นเชง
ของ110นะครับผมยึดน่าจะยึดเดิม
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะยึดเดิมดีมหรือ110
110
ใช่เหรอ
ใช่
มันจะคล้ายๆกันทุกคนผมก็จำไม่ได้ว่าอันนี้ก็อยู่ราคาประมาณ1,000 กว่าบาท
ครับ
หรือว่า 2,000 อะไรประมาณนี้นะผมก็ลองทักไปถามได้ที่เพจเจมหรือว่าชื่อเฟซเจม ลืมอีกแยะคือชื่อเฟซมันยาวจัดอะเดี๋ยวผมดูให้แล้วกันอันนี้คือเฟซของเจ้าของท่อหรือว่าเจ้าของแบรนด์นะทุกคนนี่คือเฟซเขาเลย
เกมเล็ก
เจมเล็กไอ้เจม เดี๋ยวมึงส่งบอยให้กูด้วยนะ <laughs> ก็ผ่านไปแล้วนะผมอยู่มาราคา1,000 กว่าบาทไม่แพง
ครับ
ก็สามารถแบบ ต้องได้ คือแบบว่าไม่แพงง่ายๆ
ท่อนิยมอ่ะเอาง่ายๆ
ก็คือเป็นท่อแบบใส่ทั่วไป
ครับ
แต่ไม่แนะนำให้แบบว่าไปใส่แบบว่าขี่กวนแบบชาวบ้านนะทุกคน แล้วใบนี้ก็จะแจกเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเป็นขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะอันนี้คือจะเป็น
ครับ
ท่อ125นะทุกคนคือเราไม่มี125ปลาวาน
ครับ
อันนี้เราแบบว่าได้มาแล้วแบบ คือไม่มีรถจะใส่ อันนี้จะเป็นแบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้จะเป็น110
อ๋อ อ๋อนี่เป็น 110
อันเมื่อกี้อ่ะจะเป็นของ125ปลาวานเนี่ยไส้ก็จะแบบนี้อันนี้คือแจกเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ
คลิปนี้ไม่ได้แจกเราจะไปแจกอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
คลิปนี้ก็จะมาแบบว่า ให้ดูว่าท่อเราเนี่ยมีกี่ใบ
ว้าว
ก็จะประมาณนี้นะผมอันนี้คือแจกเป็นของ125ประวันคุณจะเอาไปขายก็ได้หรือคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมถ้าตอบคำถามถูกนะผมแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้แจกใบนี้นะ
อ่า
เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้จริงๆเราก็จะแจกนะครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมเป็นโปรสปีดเหมือนกัน
ครับ
เป็นหมกกึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันทุกคนคลิปแบบว่าที่ผมจะแจกท่อเนี่ยผมจะสตาร์ทให้ฟังเลยว่าเสียงมันเป็นยังไง
โว้
ทุกใบเลยเอาทุกใบเลยแล้วกัน
ทุกใบของบ้านนะ
ทุกใบของบ้านเลย แล้วก็อันนี้คือ แบรนด์ PSK นะผมที่เข้าที่เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็น ทรงเดิมก็จะเป็นเขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สี
สีเลดอะ
ใช่
เรียกสีเลดหรือว่า
สีเลด
เรียก ก็เป็นแบบสีงานดิบงานดิบเขาเรียกงานดิบโอ้โหนี่กูนี่ลาวที่ผายเลย ก็จะแบบนี้นะผมนี่คือตอนนั้นอ่ะเราอยากได้ท่อเงียบเพราะว่า
อ๋อ
ผมเนี่ยเป็นชอบคนที่แบบว่าใช้รถคือใช้รถแบบใช้งานจริงๆอ่ะคือต้องเป็นท่อเงียบเท่านั้นนะครับผมก็เลยแบบ
ครับ
จัดท่อใบนี้นี่ ท่อใบนี้ก็จะอยู่ประมาณราคา1,000 กว่าบาท
ครับ
1,000 กว่าบาทนะผมน่าจะรวมส่งประมาณ 1,500 1,600 ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ก็จะประมาณนี้แถมสติกเกอร์ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ใครอยากจะเข้าไปสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกับน้องคัตเตอร์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเฟซน้องคัตเตอร์ให้ดูนะผมอาจจะของแบรนด์ TSK นะเฟซน้องคัตเตอร์นะครับผมนี่ใครที่แบบว่าทักไปแล้วเพจ TSK Thailand เขาไม่ตอบเนี่ยสามารถทักมาเฟซนี้ได้
อ๋อ
นี่ หรือว่าถ้าแบบว่า เขาตอบช้าเนาะ
ครับ
อาจจะมีเบอร์โทรอะไรงี้ก็สามารถโทรไปได้นะผมสำหรับคนที่จะสั่งท่อพร้อมโอนนะทุกคน หรือว่าจะเข้าไปสอบถามเรื่องท่อเนาะ
ใช่ครับ
ก็สามารถติดต่อเขาไปได้ทั้ง2แบรนด์นี้นะครับผม อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมเป็นท่อหมกคือหมกจ๋าเลยคือแบบจะเงียบเงียบกิ๊บแล้วก็ ใบนี้ เป็นของเจมเหมือนกันนะครับผมเป็นของเจม อยากจะบอกว่าท่อเราแต่ละใบเนี่ยคือเราไม่ได้แบบว่าใส่ใช้งานนะแล้วก็ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะทุกคนแบบว่าให้เอาไปใส่แบบใช้งานเนาะ
ครับ ใช่
คือแบบว่าเอาไว้ใช้แบบในการแข่งขันหรือว่าแบบเฮ้ยเอาใช้แบบใช้แป๊บเดียวอ่ะไม่ใช่แบบว่าขี่ใช้งานเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นใช้งานผมจะแนะนำแบบว่าเป็นพวกหมกอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะคือถ้าเข้าหมู่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะมันเสียงดังมันลั่นนะก็ไม่แนะนำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจมเหมือนกันนะผมเป็นทรงย่นเชง
ใช่ โอ
เป็น้ไง นี่
โคตรเฟี้ยวอ่ะโลโก้น้ำเงิน
อันนี้น่าจะของ ดีมเนาะเป็นของดีมนะผมพามาดูทุกคนนี่
ดีม ใช่ครับ
เป็นยึดเดิมเป็นยึดเดิมตัวนี้เป็นยึดเดิมถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหมวะหรือยึดอะไรวะ
น่าใช่
นี่ยึดเดิมน่าจะยึดเดิมทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้ ทรงมันอะเนี่ย
เฟี้ยวจัด
เห็นปะ ก็จะประมาณนี้นะผมใบนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาทหรือไม่เกิน
ครับ
2,000 นะใครที่อยากจะเข้าไปสั่งซื้อก็ให้เข้าไปดูเฟซก่อนหน้านี้
อ่า
ก็ ของน้องเจมนั่นเองเจมอะไรวะเจม เพิ่งเปิดลืมอีกแล้ว
เจม
<laughs> ก็ผ่านไปแล้วนะผมส่วนคอท่อเนี่ย ผมไม่มีเวอร์เนียว่ะเราน่าจะแบบว่าวัดเวอร์เนียด้วยนะ
ใช่ครับ
ว่าคอท่อมันเท่าไหร่นะผมก็ เอาง่ายๆคือคอท่อมันจะเล็กมาก่อนแล้วมันจะมาออกใหญ่ตรงนี้นะครับผมใบนี้นี่
ครับ อ๋อ
ก็จะประมาณนี้ ใครที่แบบว่าชอบยึดเดิมหรือว่าชอบยึดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะยึดมีเนียมเนาะ
ครับ
ที่ยึดท่อมีเนียมก็สั่งได้นะทุกคน สั่งที่เขานะไม่ใช่สั่งที่ผม ใบต่อไปนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น แบรนด์อะไรเอ่ย เดี๋ยวเราขอดูก่อนคือมันเยอะจัดอะ อันนี้ก็จะเป็นTSK
แต่กล่องไม่ใช่
ใส่กล่องอะไรอันนี้คือเป็น TSK เป็นท่อที่แบบว่า
ไม่เพราะเราใส่อยู่
เราเลือกใช้แบบสเต็ปแคมท่อเนาะคืออยากจะบอกว่าวิ่งดีมาก
ใช่ โคตรดี
วิ่งดีมากอันนี้ก็จะเป็น TSK ป้ายแดงนะทุกคนนี่ อันนี้ไม่มั่นใจว่าลูกเดิมหรือลูกอะไรแต่เขาตอนนั้นเราสั่งไปอะไรนะสั่งไปลูก50มิลเนาะหรือว่าลูกเดิมนั่นเองนะครับผมคอท่อก็จะน่าจะ28หรือเปล่านี่ก็ไม่มั่นใจนะทุกคน
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้เพราะว่าเราต้องใช้เนาะเนี่ยก็ฟิลก็จะประมาณนี้คือถ้าเราแบบว่าเข้าบ้านแล้วนะครับผมเราจะใช้แบบว่าใช้รถแบบใช้งานเนาะ
ครับ หมก ใช่
คือผมจะเปลี่ยนเป็นท่อเงียบหรือว่าแบบไม่ลั่นมากถ้าใส่แบบนี้ไม่ได้นะทุกคนแบบ โดนด่าพ่อ <laughs> แล้วก็ใบต่อไปนะทุกคน ใบต่อไป ก็จะเป็น อันนี้ไม่มีแบรนด์ว่ะ อะไรอ่ะเดี๋ยว อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ท่อดีมทุกคน นี่เป็นดีมทรงเดิมนะทุกคนเดี๋ยวพามาดูนี่ดีมทรงเดิมเคยถ่ายไปแล้วแหละแต่ว่าสำหรับผู้ติดตามใหม่เนี่ยก็ คือเขาอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่
บางคนแบบว่าเฮ้ยผู้ติดตามเก่าแบบว่าก็ติดตามเรามาตั้งแต่หลักหมื่นซับก็น่าจะเห็นแล้วผมว่าผมมีท่อไปไหนบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่เรารีวิวไปแล้วเนาะ
อ่า
ก็จะประมาณนี้อ่ะ นี่ดู นี่ยึดเดิมก็จะประมาณนี้นี่
โอเค
สีดิบ เนี่ยอันนี้นี่อันนี้ยังไม่ใช้เลยแต่ว่าเริ่มจะแบบว่าขึ้นสนิมแล้ว เห็นปะ
นี่ขึ้นสนิมมาก่อนหรือเปล่า
น่าจะคือยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเราสามารถเอาไปทำสีดำได้ก็หาอะไรแบบว่าปิดเพจแล้วก็พ่นสีดำทับไปเลยนะผม ก็จะประมาณนี้เก็บไว้นะครับผม
กี่ใบแล้ว
ไม่รู้อ่ะ แต่รวมกันก็เป็นมูลค่าหลายบาทนะทุกคน แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับผมใบสุดท้าย ก็จะเป็น นี่ ก็จะเป็น แม่อะไรเอ่ย TSK เหมือนเดิมนะครับผมนี่เป็นทรงเดิมดีมที่เราเคยรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ปลายท่อเป็นงี้ อันนี้จะมันจะมีอันนึงหมกมันจะมีอันนึงแบบ
เปิดปะ
เปิดไม่แต่มันเป็นตะแกรงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เรารอแบบว่าดีมมันสตาร์ทได้อะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะผมเพราะว่า
ครับ
คือเราสั่งมาเพื่อดีมอยู่แล้ว
นะ
คือทรงแบบว่าทรงย่นเนี่ยเรามีเยอะแล้ว
ครับ
เรามาลองดูแบบว่าทรงแบบทรงเดิมบ้างนะครับผมว่ามันจะวิ่งเป็นไงอ่ะก็จะประมาณนี้นะผมท่อทั้งหมดนี้ ที่มีอยู่ในบ้าน
ครับ
ก็จะประมาณนี้ ก็มารีวิวให้ดูแล้วสำหรับคนที่คอมเมนต์มานะผมว่าอยากเห็นแบบว่าผมเนี่ยรีวิวท่อทุกใบในบ้าน ก็จะประมาณนี้สำหรับ110แล้วก็ดีมนะทุกก็นี่มีอีกใบหนึ่ง ที่เราแบบว่าเอาไปใส่วิ่งมา
ใช่
ก็น่าจะได้ยินเสียงกันแล้ว
เงียบมาก
แล้วก็ใบนี้ เราน่าจะไม่เคยเอาไปสตาร์ทเนาะ
ใช่
หรือว่าเคยน่าจะ
เคยแต่ตอนสีชมพูอ่ะ
เคย ตอนแบบว่ามาแรกๆเลยน่าจะเคยแหละทุกคน ก็ใครที่แบบว่าตอบคำถามถูกก็รับไปเลยนะผมแล้วก็ออกค่าส่งให้ผมด้วยก็ประมาณนี้นะผมคือผมไม่ได้ใช้จริงๆ
ใช่
ใบนี้นะครับผมส่วนใบอื่นเนี่ยคือถามว่าขายไหม ไม่ขายนะทุกคนบางใบเนี่ยเขาสปอนเซอร์มานะครับผม คือเราก็เอามาถ่ายว่าเป็นแนวทางให้ทุกคนเนาะเผื่อแบบว่าเอ้ยบางทีเนี่ยเขาแบบอยากซื้อท่อแต่ว่าเขาแบบว่ายังไม่มีแบบว่าวิดีโอดู
ครับ ใช่ อ่า
หรือว่าแบบ เอาง่ายคือไม่มีแนวทางแบบเฮ้ยเป็นคลิปแบบเป็นเสียงอะไรเงี้ยเราก็เอามาถ่ายให้ทุกคนดูเขาก็สปอนเซอร์มานะครับผมแล้วบางใบเนี่ยเราก็ซื้อมาเราก็อยากแบบว่าเก็บไว้ใช้
อ่า ครับ
ผมก็เลยว่าไม่ปล่อยนะทุกคนนะถ้าแบบว่า <laughs> เราแบบว่าไม่มีจะกิน <laughs> น่าจะขายยกกองทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่แล้วก็คนติดตามเก่าด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาไป
ตาท่อทั้งบ้านไปเลย
สตาร์ทท่อทั้งบ้านเลยเป็นไงเอาบ้านทุกคนแต่เราคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากฟังเสียงเนาะแล้วแบบว่าอยากจะสั่งท่อแต่ไม่รู้ว่าจะสั่งแบบเฮ้ยทรงไหนดีหรือว่าอยากได้แบบไส้แบบไหนดีก็เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเป็นแนวทางเนาะก็ประมาณนี้นะผมก็รีวิวท่อทั้งบ้านเป็นไงก็จัดให้แล้วตามแบบว่าคนดูคอมเมนต์นะทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้
อ่า
ไปแล้วทุกคนเป็นไงท่อ ทั้งบ้าน
สุดจัด